แต่งหน้าหนักแต่งหน้าจัดไปไลฟ์สดทุกวันทำยังไงให้ผิวหน้าเนียนไม่มีสิวแบบนี้เลย วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับ
นี่เลยจ้า สบู่นิสิตมีสารสกัดมาจากเกลือชมพูช่วยผลัดเซลล์ผิวเสียเดิมออก
ที่ ตัวนี้อ่อนโยนต่อผิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ตัวนี้เขาจะมาคู่กับตะข่ายตีฟองของเขา ใช้ตะข่ายตีฟองตีกับน้ำให้เกิดฟอง แล้วก็มาฟอกมาถูกับหน้าได้เลย แต่ว่าตัวนี้ไม่ควรนำสบู่มาถูกับหน้าโดยตรงนะ ตัวนี้ไม่จะใช้ทำความสะอาดทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย แถมตัวนี้ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย สามารถทำแบบนี้เป็นประจำเช้าเย็นได้เลย สบู่นิสิตนี้จะเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวทำให้หน้าไม่เอี๊ยะลดการเกิดสิวโพดรอยดำรอยแดงดูจางลง แถมทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นด้วย บอกได้เลยว่าครบจบในก้อนเดียว เป็นสบู่ที่ต้องมีติดห้องน้ำไว้ตลอดขาดไม่ได้เลย เครื่องสำอางที่ว่าแต่งหน้าจะจัดบอกได้เลยว่าล้างเครื่องสำอางได้ออกหมดจด ไม่ใช้เป็นประจำแบบนี้เช้าเย็น ราคาก้อนละ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง บอกได้เลยว่าแต่งหน้าจัดแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสิวเลย และหาซื้อได้ง่ายมาก หาซื้อได้ที่ ซี เจ More นาย Beauty ทุกสาขาทั่วประเทศใกล้บ้านได้เลย หรือใครเป็นสายช็อปออนไลน์ก็หาซื้อตามออนไลน์ได้เลย สะดวกสบายมากๆ ครบจบภายในก้อนเดียวไปหาซื้อมาใช้กันนะทุกคน